ไม่เปลี่ยนใจ แมนยูยังล่าสามแข้งเป้าหมายเดิม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวยังมีแข้งดังทั้งสามรายเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพตามเดิมในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงยึดมั่นความตั้งใจที่จะเสริมทัพสามแข้งดังเข้าสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แก่จาดอนซานโชปีกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แจ็ค กรีลิชแข้งสารพัดประโยชน์ของแอสตันวิลล่าและจูดเบลลิงแฮมกองกลางของเบอร์มิงแฮมซิตี้ ทั้งนี้แม้ว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสจะส่งผลกระทบด้านการเงินต่อบรรดาสโมสรฟุตบอลหลายทีมแต่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมีผลอะไรมากนักและแผนการเสริมทัพหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะเป็นจาดอนซานโชที่ปีศาจแดงถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะได้มาร่วมทีมแจ็ค กรีลิชที่คาดว่ามีการเจรจากันเบื้องต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมถึงจูดเบลลิงแฮมที่ทางยูไนเต็ดเชิญตัวนักเตะรวมถึงพ่อและแม่มาเยี่ยมชมศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยโดยปีศาจแดงค่อนข้างมีความมั่นใจว่าจะปิดดีลทั้งสามคนได้ สำหรับซานโชวัย ยี่สิบ ปี ยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดให้กับดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ แจ็ค กรีลิชวัย ยี่สิบสี่ ปี ยิงให้แอสตันวิลล่าไป เจ็ด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีกและจูดเบลลิงแฮมวัย สิบหก ปีที่ยิงไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสอง นัดในเดอะแชมเปี้ยนชิพ ส่อย้ายโกเมสปัดสัญญาแมนยูอาจเซอร์ไพรส์ซบหนึ่งทีมบิ๊กพรีเมียร์ลีก เดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษตีข่าวอังเคิลโกเมสบอกปัดสัญญาฉบับใหม่ที่แมนยูไนเต็ดยื่นให้ทั้งที่เจ้าตัวใกล้จะหมดสัญญากับทีมอยู่แล้วขณะที่เชลซีก็มั่นใจว่าจะได้ตัวโกเมสไปร่วมทัพ อังเคิลโกเมสกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ต้นสังกัดยื่นให้ตามรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดี โกเมสเป็นดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองจากคนของแมนยูไนเต็ดมาพักหนึ่งแล้วและแข้งวัย สิบเก้า ปีก็ถึงขั้นติดทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีไปแล้วด้วยแต่สัญญาของเขากับทีมมีผลจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นทำให้อนาคตของเจ้าตัวเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยที่โกเมสเคยมีข่าวกับบาร์เซโลนาด้วยทั้งนี้แมนยูไนเต็ดพยายามที่จะต่อสัญญากับเขามาโดยตลอดและล่าสุดก็เสนอที่จะให้ค่าเหนื่อยเขาสัปดาห์ละ สามหมื่น ปอนด์ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทแต่โกเมสก็ยังปฏิเสธสัญญาล่าสุดที่ทีมยื่นให้เพราะเขาอยากได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องซึ่งซีซั่นนี้เจ้าตัวก็ได้ลงสนามในเกมระดับทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดเพียงแค่ หก นัดจากทุกรายการโดยเชื่อกันว่าแมนยูไนเต็ดยังหวังจะจับเขาต่อสัญญาได้อยู่อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าเชลซีก็เชื่อว่าพวกเขาใกล้ที่จะได้ตัวโกเมสไปร่วมทัพเช่นกัน โดยแข้งดาวรุ่งก็เพิ่งจ้างปินนี่ ซาฮาวี เอเย่นคนดังมาเป็นนายหน้าให้เขา และซาวานี่ก็ได้คุยกับมารีนา กานอฟสกายา หัวหน้าฝ่ายการเสริมทัพของเชลซีไปแล้วด้วย เบอร์บาตอฟตั้งคำถามถึงซานโชหลังมีข่าวจ่อย้ายซบแมนยู ดิมิทาเบอร์บาตอฟ หัวหอกอารมณ์ศิลปินชาวบัลแกเรีย ออกมาตั้งคำถามถึงจาดอนซานโช ปีกฟอร์มร้อนแห่งยุค หลังจากที่มีข่าวจ่อย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ออกมาตั้งคำถามถึงจาดอนซานโช ปีกฟอร์มร้อนแรงสังกัดเสือเหลือง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทีมดังแห่งลีกบุนเดสลีกาเยอรมนี หลังจากที่มีข่าวจ่อย้ายซบปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ โดยดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ออกมากล่าวว่า จาดอนซานโชทำผลงานได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังทำไป สิบสี่ ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์ ลองนึกภาพดูสิว่า ถ้าคุณมีนักเตะที่ทำประตูได้มากมาย และเขายังได้อีก สิบห้า แอสซิสต์ นั่นเป็นเพราะเขาเป็นนักเตะที่มีโอกาสและพร้อมจ่ายบอลให้กับผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ในตำแหน่งดีกว่า และการตัดสินใจที่เขาย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้ว เพราะทั้งตัวเขาเอง เอเย่น ตลอดจนครอบครัวของเขา ก็รู้ดีว่าเขาดีพอที่จะลงเล่นที่นั่นได้ เมื่อคุณไม่ได้รับโอกาสจากที่หนึ่ง คุณก็ต้องมองหาโอกาสลงเล่นที่อื่น มันเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา เขากำลังพัฒนาขึ้น จนทำให้มีทีมใหญ่หลายทีมสนใจในตัวเขา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะย้ายไปร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะ
สำหรับ
มันเป็นเรื่องดีที่มีการแข่งขันสำหรับทีม แต่ผมลองนึกดูว่าถ้าเขาย้ายไปยังสถานที่แห่งใหม่ ที่เขาต้องการลงเล่นทุกนัด แต่การหมุนเวียนนักเตะมันเป็นเรื่องธรรมดาในโลกฟุตบอล ไม่มีอะไรรับประกันว่าคุณจะได้ลงเล่นที่นั่นอย่างสม่ำเสมอ นั่นจึงทำให้ผมคิดว่าเขาควรจะอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต่อไปอีกสักหนึ่งปี แข้งเป้าหมายผีเคยทำให้แมนยูอึ้งคาสนาม จนโซชาลากไปคุยในอุโมงค์ ห้องเครื่องตัวเก่งที่เป็นนักเตะในเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำให้ปีศาจแดงอึ้งคาสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด และทำให้โอเล่กุนนาโซชาต้องดึงไปคุยเป็นการส่วนตัวในอุโมงค์ทางเดิน มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วที่จะผลักดันเรื่องการซื้อตัวแจ็ค กรีลิชในช่วงซัมเมอร์ ทั้งนี้เพลย์เมคเกอร์ของแอสตันวิลล่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ จนทำให้โอเล่กุนนาโซชาต้องการที่จะนำมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด และดาวเตะตัวเก่งชาวอังกฤษรายนี้ ก็เคยสร้างความประทับใจให้โรงละครแห่งความฝันมาแล้ว ด้วยการทำให้แมนยูไนเต็ดอึ้งไปตามๆกันกับลูกยิงอันยอดเยี่ยมของเขาในพรีเมียร์ลีกเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เขา
โดยมีรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ที่อ้างว่าลูกปั่นโค้งอันงดงามที่ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นแมนออฟเดอะแมตช์ในนัดที่ทั้งสองทีมเสมอกัน สองต่อสอง นั้น ทำให้โซชาต้องเข้าไปดึงตัวเขาเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวในอุโมงค์หลังเกม ซึ่งต่อมาตัวกรีลิชก็ยอมรับว่านั่นคือประตูโปรดของเขา และย้ำถึงความฝันของเขาที่จะเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ด สถานที่ที่เขาอาจจะได้ลงเล่นบ่อยกว่าในเร็วๆนี้ โดยกรีลิชได้กล่าวว่า นั่นคือประตูที่ผมชอบที่สุดตลอดกาล การยิงประตูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมต้องการเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมาโดยตลอด กรีลิชกล่าวกับสกายสปอร์ต ผมเคยเล่นที่นั่นมาก่อน ในรอบชิงบอลถ้วยของทีมสำรอง แต่มันไม่เหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น แน่นอนว่านั่นเป็นสนามที่ผมโปรดปรานในพรีเมียร์ลีก ถ้าคุณได้ดูประตูนั้นจริงๆ ผมปั่นลูกได้โค้งมาก ซึ่งจริงๆ ผมก็ไม่รู้ว่าผมปั่นได้โค้งขนาดนั้น ทันทีที่ยิงออกไป รู้เลยว่าบอลจะเสียบสามเหลี่ยมได้แน่ และผมคงไม่สามารถยิงได้ดีกว่านี้อีกแล้ว หลังเกม โซชายังรูดซิปปากแน่น ถึงเรื่องการย้ายทีมของกรีลิช แม้ว่าพวกเขาจะสนใจก็ตาม โดยโซชาได้กล่าวว่า ผมไม่สามารถพูดมากเกินไปเกี่ยวกับผู้เล่นทีมอื่นๆ ว่าพวกเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถถึงระดับ หรือเป็นเป้าหมายของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ แต่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมครับ ผมคิดว่าเขายิงเสียบมุมที่ผมเคยยิงได้มาแล้ว สองสาม ครั้ง มันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยม แต่เราควรป้องกันให้ดีกว่านี้ ทางฝั่งซ้าย แต่เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม และเขาก็มีเกมที่ดี โซชากล่าว อดีตแข้งแมนยูชี้ชัดเหตุผลที่อยากให้ป็อกบาอยู่กับทีมต่อไป ยาป สตัม อดีตแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยอดทีมแดนผู้ดี ออกมาชี้ชัดเหตุผลที่บอกว่าทำไมตัวเขาอยากเห็นปอป็อกบา สตาร์เลือดน้ำหอมอยู่กับทีมต่อไป ยาป สตัม อดีตกองหลังชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาชี้ชัดถึงเหตุผลที่จะบอกว่าทำไมตัวเขาอยากเห็นปอป็อกบา กองกลางดีกรีแชมป์โลก ทีมชาติฝรั่งเศส อยู่กับทีมต่อไป ผ่านทางโก สื่อชื่อดังระดับโลก ซึ่งทางยับสตัมออกมาบอกว่า ผมชอบที่จะเห็นเขาอยู่กับทีมต่อไป เพราะผมคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ ผู้คนคาดหวังจากเขามาก และเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่คาด ก็มักจะมีคำวิจารณ์มากมายถึงเขา บางครั้งคุณอาจบอกว่ามันยุติธรรมแล้วหรือ บางครั้งคำวิจารณ์ที่เขาได้รับนั้น มันก็ไม่ถูกต้อง ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่แน่นอนเขาต้องฟิตก่อน และผมหวังว่าเขาจะมีความสุขกับที่นี่ และอยู่กับทีมต่อไป เขาเป็นผู้เล่นที่มีความคิดสร้างสรรค์ ที่บางครั้งก็ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นเพื่อตัวเองนิดๆ หน่อยๆ ในแบบของเขา แต่ผมว่าบางครั้งมันก็ควรเป็นแบบนั้น และคุณต้องให้อิสระกับเขาสักหน่อย ลองนึกภาพดูว่าแผงกองกลางของทีมนั้นมีบรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล ป็อกบา และสกอตต์ แม็กโทมิเน ผมคิดว่าทั้งสามคนนี้จะเล่นร่วมกันได้เป็นอย่างดี และมันน่าสนใจมาก สำหรับปอล ป็อกบา ย้ายจากม้าลายยูเวนตุส ยักษ์ใหญ่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง เมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท แต่ตัวเขามักจะถูกโจมตีจากภาพจำของแฟนบอลที่มักจะบอกว่าตัวเขามักจะเล่นเพื่อตัวเองมากกว่าทีม รวมถึงเจ้าตัวยังสนใจเรื่องนอกสนามมากกว่า จนตัวเขาบอกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ๆ โดยมีราชันชุดขาว เรอัลมาดริด และม้าลายยูเวนตุส สองทีมยักษ์ใหญ่หวังดึงตัวไปร่วมทีม